La propulsion est nominale.
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่จรวดเวก้านะครับตอนนี้ได้ขึ้นสู่ในชั้นอวกาศเรียบร้อยชั้นอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ
Acquisition de la télémesure par la station de Saint-Jean-du-Maroni.
ก็ สถานะตอนนี้ก็ ยังปกติอยู่นะครับ
Les paramètres à bord sont
สวัสดีครับกับทักทายสบายดีสวัสดีพี่น้องของปลาย สู่ผู้สุคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวนุเนาะครับเนาะ พบหน้าพบตากันพี่น้องอยู่ตรงไหนตรงหน้าวันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีเนาะครับ เป็นจะได้เนาะครับพี่น้องทางฝั่งไทยครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเบิดบ่พี่น้องเอ้ย ทางบ้านบ่าวนุเนาะพี่น้องเขากำลังออกห่วงเนาะแต่บางบอนก็ประมาณนี้เนาะก็เริ่มสุกแน่ บ่มีหยังหลายครับพี่น้องมื้อนี้ก็คือมีอ้าย FC ผู้หนึงเนาะเพิ่นได้คอมเมนต์ว่าอยากให้บ่าวนุนำเสนอเรื่องนี้แน่ว่าซั่นเห็นหลายๆช่องเนาะเพิ่นนำเสนอไป บ่าวนุก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าเป็นเรื่องหยังก็คืออ้ายเพิ่นได้บอกว่าเกี่ยวกับดาวเทียมเนาะพี่น้องที่ว่าคนไทยสามารถ สร้างดาวเทียมไปสำรวจโลกก็บ่ได้เนาะพี่น้องที่ว่าปล่อยยานอากาศขึ้นไปเบิ่ง2-3มื้อหลังบ่าวนุก็ไปเบิ่งโอ้โหตะลึงเลยครับพี่น้องมันเป็นหยังที่แบบว้าว เก่งขนาดนี้เลยเหรอแบบโอ้โหแบบ บ่เห็นคนไทยที่ว่าออกข่าวว่าจะสร้างนะพี่น้องบ่เห็นข่าวว่าเพิ่นสร้างดาวเทียมเนาะอันนี้ก็บ่เห็นข่าวเนาะพี่น้องเฮาก็ติดตามข่าวแต่ว่าโอ้โหแบบ มาเห็นข่าวตอนที่เพิ่นปล่อยนะแบบตะลึงเลยพี่น้องแบบโอ้โหสร้างตอนใดวะคือบ่เห็นหยังประมาณนี้เนาะซึ่งว่าเฮาก็เป็นคนลาวที่ว่าบ่เคยเห็นการพัฒนาถึงขนาดนี้นะพี่น้องถือว่าต้องยอมรับเนาะพี่น้องในฝีมือคนไทยเพิ่นเก่งหลายอันนี้ขอชมเชยเนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาจังไดถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ ชาวอาเซียนตะลึงเนาะครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องไป หับไปชมนำกันครับ
9 8 7
Allumage P80, décollage.
6 5 4 3 2ปล่อยครับ
La propulsion est nominale.
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่จรวดเวก้านะครับตอนนี้ได้ขึ้นสู่ในชั้นอวกาศเรียบร้อยชั้นอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ
Acquisition de la télémesure par la station de Saint-Jean-du-Maroni.
ก็สถานะตอนนี้ก็ ยังปกติอยู่นะครับ
Les paramètres à bord sont normaux.
เป็นพญานาคก็น่าจะเห็นท้องฟ้าเนี่ย
ใช่ใช่
สว่าง
ด้านขวานะครับเนี่ยจะเป็นมุมกว้างนะครับของการส่งตัวตอนนี้ THEOS ได้ขึ้นสู่ในชั้นบรรยากาศแล้วนะครับ
Trajectoire nominale.
ก็ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราคงได้เห็น nominal ครับตอนนี้ได้รับการยืนยันว่าจรวดยังอยู่ในสถานะปกตินะครับ
Pilotage calme, propulsion nominale.
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมาก
Tous les paramètres à bord sont normaux.
ครับยังปกติครับสถานการณ์ปกติครับ สถานะของจรวดยังปกติครับ ครับยัง normal อยู่ครับ
Pilotage calme.
ยังปกติอยู่ครับ
ก็จะ เป็นการรอ
Tous les paramètres à bord sont normaux.
ท่อนจรวดที่หนึ่งจากเชื้อเพลิงเผาไหม้
ประมาณกี่นาทีนะครับคุณสาพันธ์1 นาที 56 วินะครับหลังจากส่งจะมีการ ปลดจรวดท่อนที่1ลงนะครับ
Trajectoire nominale, pilotage calme.
เราก็หลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ50กว่านาทีนะครับ โอเคครับตอนนี้สถานการณ์จรวดก็ยังปกตินะครับ
Séparation P80.
Samuel, oh my God, I am very impressed.
Allumage Z23.
What a launch look, we can see the P80 separation in live from the cameras.
Yeah,
It's wow,
this is incredible.
spectacular.
I am very impressed to have witnessed this launch.
เห็นนะครับเห็นแล้วนะครับว่าเรามีการแยกท่อนจรวด1ชิ้นออกมาแล้วนะครับ
Yeah. And so far everything is nominal, so it's very good. So in the Zephyr 23 has ignited, so started the second stage phase. So in a few seconds he will have finished his job and separate from the launchers.
Everything is nominal now นะครับ
Pilotage est calme.
And then the third stage will continue to continue the mission.
So now we are waiting for the next announcement, and this follows the basic principle.
Trajectoire nominale.
When it comes to a space launch, you've got to shed as much weight as possible and as fast as possible, right?
Yes, indeed. The principle is to get rid of the useless mass. As you heard, we separate the first stage, then we soon separate the second one.
Nominal ครับ
And the basics is when an engine has finished burning and consumed its propellant, we just separate it. If we keep it on board, we would bring useless mass into space. And this useless mass is also costly in terms of propellant. So that's why we split a rocket into different stages to be able to get rid of the mass as we go when it's no longer necessary.
So within 3 minutes, our launcher has gone from
นี่เราก็ เห็นเ
Trajectoire nominale.
130
ป็นภาพ simulation แล้วนะครับเนื่องจากว่า
sheds.
อันนี้ก็จรวดสังเกตว่าจรวด เวก้านะครับได้ปล่อยตัว first stage ลงไปนะครับ
It's huge. We've gone from
ด้านล่างนี่จะเป็นไทม์ไลน์นะครับ
6 kilometers per second
ของการ ปล่อย
Séparation Z23 confirmée.
นะครับ
in this time, so it's in 3 minutes, so it's crazy. So we have confirmation of this.
ตอนนี้ยังสถานการณ์
โอ้โหพี่น้องเป็นจังไดเนาะครับเนาะไหนเบิ่งในโซนน้องกันนะก็ถือว่า เป็นเรื่องที่แบบ ชาวอาเซียนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า จะเป็นประเทศหลายเนาะที่ว่าอยู่อ้อมข้างประเทศไทยถือว่าตะดึงเนาะพี่น้องในความสามารถของวิศวกรทางฝั่งไทยถือว่าเก่ง ต้องยอมรับเนาะพี่น้อง ในการที่แบบว่าคนไทยเก่งกล้าสามารถ อันนี้บ่าวนุต้องบ่แม่นว่ามาอวย ก็คือยอมรับเนาะพี่น้อง การที่เฮาเห็นการพัฒนาของเพิ่นเนาะ บ่ว่าจะเป็นถนนหนทางเนาะครับ การสัญจรทางด้านเรือ หรือว่าการสัญจรทางด้านอากาศเนาะพี่น้อง อันนี้แหละถือว่าพัฒนาแบบบ่หยุดยั้งอีหลี ต้องยอมรับในฝีมือคนไทยเนาะ บ่ว่าจะเห็นพี่น้อง ถนนหนทางต่างๆเนาะ บ้านเมืองเพิ่นถือว่าอลังการเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางไปไฮ่ไปนา ก็ถือว่าคอนกรีตเบิดเนาะพี่น้อง แล้วก็การพัฒนาทางด้านการสำรวจโลกเนี่ยนะพี่น้อง มันก็ถือว่าเป็นอีหยังที่แบบชาวโลกตะลึงเนาะครับเนาะ ที่ว่าเห็นคนไทยแบบ โอ้โห แบบพัฒนาก้าวกระโดดเกินไปหั้นนะพี่น้อง แบบเก่ง เก่งเกินเนาะ ถือว่าก้าวกระโดดเกินอาเซียน เกินทุกประเทศเนาะ ที่สามารถสร้างดาวเทียมพี่น้องไปสำรวจโลกหั้นนะ ถือว่าเป็นอีหยังที่แบบคนลาวคือเฮาก็ยังแบบตะลึงเนาะพี่น้อง บ่เคยเห็นนะ บ่เคยเห็นแบบนี้นะ บ่าวนุยังบ่เคยเห็นเนาะ เพราะว่ามี FC นะคอมเมนต์ บ่าวนุจึงไปซอกข้อมูลเนาะพี่น้อง จึงได้เห็นว่า เออ มันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้โห สามารถเฮ็ดได้ถึงขนาดนี้บ่เนาะ แบบ โอ้โห คนไทยคือเก่งแท้อะนะ มันเป็นเรื่องที่แบบตะลึงเนาะครับเนาะ ถือว่าการปล่อยยานอวกาศพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นประโยชน์หลาย หรือว่ารายรับเนาะพี่น้อง การสำรวจโลก บ่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศเนาะครับ เรื่องน้ำ เรื่องฝน เรื่องต่างๆเนาะ แล้วก็ภูมิภาคของประเทศ ถือว่าใช้รายจ่ายมหาศาลเนาะพี่น้อง ในการที่แบบว่าสร้างสิ่งของเหล่านี้เนาะพี่น้อง ก็เป็นเครื่องสำรวจโลก บ่าวนุคิดว่าน่าจะหลายพันล้านอยู่เนาะ ก็ถือว่าเนาะพี่น้อง ยอมรับในฝีมือคนไทยที่ว่าเพิ่น โอ้ เก่ง เก่งหลาย ที่ว่าพัฒนาแบบสามารถเทียบกับประเทศยุโรปได้เนาะพี่น้อง แบบว่าพัฒนาเกี่ยวกับระบบการสำรวจโลกเนาะ ถือว่าตามที่บ่าวนุเคยได้ยินเนาะพี่น้อง ก็เห็นแต่แถวยุโรปที่ว่าเขาเจ้าสามารถพัฒนาที่ว่าเครื่องสำรวจโลกนะพี่น้อง ที่ว่าเห็นเขาเจ้าปล่อย แต่ว่าคนไทยก็สามารถเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่แบบ Amazing หลาย แล้วก็มหัศจรรย์หลายในคนที่แบบว่าสำหรับคนลาวเฮาเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นเก่งหลายในการที่แบบว่าสร้างสิ่งเหล่านี้เนาะพี่น้อง การที่แบบว่าเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง สร้างยานอวกาศถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ โอ้โห แบบถ้าแบบบ่แม่นประเทศที่แบบว่ามีคนเก่งเนาะพี่น้อง มีเงินมีคำก็บ่สามารถที่ว่าจะพัฒนาหรือว่าเฮ็ดได้ อันนี้ก็ต้องขอชมเชยประเทศเพิ่นเนาะพี่น้อง ถือว่าเก่งหลาย แล้วก็ยอมรับในฝีมือคนไทยเนาะครับเนาะ กะบ่มีหยังหลายพี่น้องครับ คลิปนี้กะออกมาเว้ามาจาเนาะ ตามความคิดหรือว่าตามคำเรียกร้องของพี่น้อง FC ที่ว่าขอมา บ่าวนุกะนำเสนอให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีคุณค่าครับ เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย